สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับเป็น ห้า คู่สำคัญครับในคืนวันอาทิตย์ครับที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับเราเริ่มคู่แรกครับในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับแบล็คเบิร์นโรเวอร์ครับจะเล่นกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์ครับในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่ สี่ ของอังกฤษครับที่สนามอีวูดพาร์คครับทางด้านแบล็คเบิร์นฟอร์มห้าเกมหลังสุดไม่ดีนะครับแพ้ถึง สี่ครับชนะหนึ่งครับเกมล่าสุดนั้นบุกไปแพ้ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มานะครับสองประตูต่อหนึ่งขณะที่วูฟนั้นก็เกมล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าได้ครับ สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้มา สาม เกมติดเช่นกัน ฟอร์มการเล่นในลีกถือว่าพอๆนะครับแม้ว่าจะอยู่คนละลีกก็ตามครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็ต้องบอกว่าแบล็กเบิร์นเกมนี้ก็เป็นบอลถ้วยนะครับก็ไม่น่าจะเสียเปรียบทางด้านวูฟเท่าไหร่ครับเชื่อว่าเกมนี้ครับแบล็กเบิร์นก็ เก้าสิบ นาทีครับน่าจะยันเสมอวูฟได้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ต่อมาครับเป็นเกมเกาโชเซเรียอาครับเวลาสามทุ่มตรงครับลาซิโอจะพบกับมอนซ่าครับคู่นี้ล่าสุดลาซิโอนั้นบุกไปชนะกาลิมา สองหนึ่งครับมอนซ่านั้นแพ้มา สาม เกมติดครับคู่นี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับลาซิโอครับในการที่จะเปิดบ้านเอาชนะมอนซ่าไปได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาครับเป็นเกมเอฟเอคัพของอังกฤษอีกคู่หนึ่งครับที่สนามโฮมพาร์คนะครับพีมัตอาไกครับจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลครับซึ่งเกมนี้พีมัตเกมล่าสุดนั้นก็เปิดบ้านชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมา สองหนึ่งครับในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับส่วนลิเวอร์พูลนั้นชนะมา สอง เกมติดครับเกมล่าสุดกลางสัปดาห์ก็เพิ่งชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาครับสี่ต่อศูนย์ครับเกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นก็น่าจะส่งผู้เล่นที่เป็นสลับกับชุดใหญ่ลงสนามต่อเนื่องนะครับหลังจากเกมที่แล้วเนี่ยเจอกับสเปอร์ครับเป็นเกมหนักอยู่พอสมควรครับแต่ว่าก็ชนะสเปอร์ได้สบายเกมนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับสำหรับลิเวอร์พูลครับในการที่จะบุกมาชนะพรีมัตครับแต่อาจจะชนะไม่ห่างนะครับสกอร์น่าจะจบลงที่สามประตูต่อศูนย์ครับสำหรับเกมนี้ครับเชื่อว่าลิเวอร์พูลชนะส่วนคู่ต่อมาครับจะเป็นคู่ระหว่างเที่ยงคืนสามสิบห้านาทีครับแอสตันวิลล่าจะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับคู่นี้วิลล่าเกมล่าสุดบุกไปแพ้วูฟมา สองศูนย์ ครับส่วนสเปอร์เกมในลีกแม้ว่าจะบุกชนะเบรนท์ฟอร์ดมา สองศูนย์ แต่กลางสัปดาห์ก็แพ้ลิเวอร์พูลมายับเยินครับสี่ต่อศูนย์ครับเกมนี้แนวรับของสเปอร์ก็ยังคือปัญหายังเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับแล้วมาเจอวิลล่าที่กองหน้าจัดจ้านครับก็เชื่อว่าเกมนี้วิลล่าน่าจะเอาชนะสเปอร์ไปได้ครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่สุดท้ายครับเป็นเกมเวลาตีสามนะครับเซบีย่าจะเปิดบ้านครับรามอนซานเชสปิสควรพบกับบาร์เซโลนาครับคู่นี้ทางด้านบาร์ซ่านั้นถือว่าเหนือกว่าเยอะนะครับแต่ฟอร์ม สาม เกมหลังสุดเนี่ยเซบีย่าก็ถือว่าดีครับไม่แพ้ใครชนะหนึ่งและเสมอมาสองเกมหลังสุดครับส่วนบาร์ซ่านี่ก็ชนะมาในสองเกมหลังสุดด้วยการไม่เสียประตูครับชนะอาราเบส หนึ่งศูนย์ ในลาลิก้าแล้วก็ชนะบาเลนเซีย ห้าศูนย์ ครับในโคปาเดเรครับคู่นี้ก็ถือว่าทางด้านบาร์ซ่าครับไม่น่ามีอะไรกับการบุกมาเก็บสามแต้มครับน่าจะเอาชนะเซบีย่าได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับนี่เป็นทางสปอร์ของวันนี้ครับ